ลองจินตนาการถึงเสียงดาบเหล็กกล้าที่ปะทะกันท่ามกลางสายหมอก ภาพของกษัตริย์ผู้น่าเกรงขามนั่งอยู่ท่ามกลางอัศวินกล้าหาญรอบโต๊ะกลม มีพ่อมดขาวๆนามว่าเมอร์ลินคอยให้คำปรึกษา และดาบ Excalibur ที่ส่องประกายศักดิ์สิทธิ์ ภาพเหล่านี้คือสิ่งที่โลกจดจำเกี่ยวกับกษัตริย์อาเธอร์ วีรบุรุษที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของอังกฤษ แต่ถ้าผมบอกคุณว่ากษัตริย์อาเธอร์ที่คุณรู้จักคนที่ดึงดาบออกจากหินและอาศัยอยู่ในปราสาทคาเมล็อตอันหรูหรานั้นไม่มีอยู่จริงล่ะครับ นี่คือความย้อนแย้งที่ตลกร้ายที่สุดเรื่องหนึ่งในประวัติศาสตร์ เพราะภาพจำของอาเธอร์ที่เราเห็นในหนังหรือการ์ตูน คือภาพของอัศวินในชุดเกราะเหล็กแวววาวแบบเต็มยศ ซึ่งเป็นแฟชั่นของยุคกลางตอนปลายหรือราวศตวรรษที่ สิบสอง แต่ตามตำนานแล้วอาเธอร์ควรอยู่ในช่วงศตวรรษที่ ห้า หรือ หก ซึ่งเราเรียกว่ายุคมืด ในยุคนั้นอังกฤษไม่ได้สวยงามเหมือนในนิทานครับ แต่มันคือยุคที่อาณาจักรโรมันเพิ่งถอนตัวออกไป ทิ้งให้เกาะอังกฤษตกอยู่ในความโกลาหล เลือดนองแผ่นดินจากการลุกรานของพวกป่าเถื่อนที่เรียกว่าแซกซอน ผู้คนในยุคนั้นไม่ได้สวมเกราะเงิน แต่สวมหนังสัตว์และใช้โล่ไม้ สภาพบ้านเมืองมีแต่โคลน ความอดอยาก และความกลัว ซึ่งมันช่างห่างไกลจากความรุ่งโรจน์ของคาเมล็อตเสียเหลือเกิน แล้วทำไมเรื่องราวของอาเธอร์ถึงดูดีเกินจริงขนาดนี้ คำตอบอาจซ่อนอยู่ในคำว่าโฆษณาชวนเชื่อครับ นักประวัติศาสตร์หลายคนเริ่มตั้งคำถามว่า หรือจริงๆแล้วอาเธอร์ไม่ได้เป็นกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่มาจากไหน แต่อาจเป็นเพียงนายทหารโรมันที่ตกค้างอยู่ในเกาะอังกฤษ หรืออาจเป็นแค่หัวหน้ากลุ่มกบฏท้องถิ่นที่รบเก่งกว่าคนอื่นนิดหน่อย แต่ดันไปเตะตานักสร้างภาพลักษณ์หรือนักกวีในยุคโบราณเข้า จนถูกหยิบมาปัดฝุ่นเสริมบารมีเติมเวทมนต์และใส่ความศักดิ์สิทธิ์เข้าไป เพื่อสร้างความหวังให้กับผู้คนที่กำลังสิ้นหวัง หรืออาจเพื่อรับใช้ผลประโยชน์ทางการเมืองของกษัตริย์ในยุคหลังที่ต้องการสร้างความชอบธรรมให้ตนเอง วันนี้เราจะมาสวมรอยเป็นนักประวัติศาสตร์ครับ เราจะย้อนกลับไปดูว่าภายใต้ก่อเหล็กที่สะท้อนแสงไฟนั้น แท้จริงแล้วอาเธอร์คือใครกันแน่ เขาคือวีรบุรุษผู้กอบกู้ที่โลกหลงลืม หรือเป็นเพียงผลผลิตของการตลาดทางการเมืองที่เก่าแก่ที่สุดเรื่องหนึ่งของโลก เตรียมตัวให้พร้อมครับ เพราะความจริงเรื่องนี้อาจจะไม่ได้สวยงามเหมือนในนิยาย แต่รับรองว่าแสบกว่าที่คุณคิดแน่นอน หากเราจะตามหาตัวของอาเธอร์ เราต้องหมุนเข็มนาฬิกาย้อนกลับมาในปีคศสี่ร้อยสิบ นี่คือช่วงเวลาที่ประวัติศาสตร์อังกฤษพบกับจุดเปลี่ยนที่โหดร้ายที่สุด ลองจินตนาการดูนะครับว่า หลังจากที่จักรวรรดิโรมันปกครองอังกฤษมานานกว่า สามร้อยห้าสิบ ปี อยู่ดีๆ พวกเขาก็ตัดสินใจทิ้งเกาะแห่งนี้ไปเสียดื้อๆ เพราะกรุงโรมกำลังถูกพวกป่าเถื่อนบุกโจมตี จักรพรรดิโฮโนริอุสส่งจดหมายสั้นๆ มาบอกชาวบริสตันว่า จากนี้ไปดูแลตัวเองกันนะ นี่คือจุดเริ่มต้นของยุคมืดอย่างแท้จริง เมื่อทหารโรมันที่เคยเป็นเกราะคุ้มกันเดินทัพกลับบ้าน สิ่งที่เหลือทิ้งไว้คือความว่างเปล่า ระบบสาธารณูปโภคพังทลาย ถนนที่เคยปลอดภัยกลับเต็มไปด้วยโจรป่า และที่แย่ไปกว่านั้นคือศัตรูจากโพ้นทะเลกำลังจ้องมองเกาะอังกฤษด้วยความหิวกระหาย พวกเขาคือชาวแซกซอน นักรบจากเยอรมนีและเดนมาร์กที่ล่องเรือมาเพื่อปล้นสะดมและยึดครอง สำหรับชาวบริสตันในตอนนั้น ความรู้สึกมันเหมือนกับคุณตื่นมาแล้วพบว่าบ้านของคุณไม่มีล็อกประตู ไม่มีตำรวจ และมีแก๊งอันธพาลกำลังพังรั้วบ้านเข้ามาทุกทิศทาง ความสิ้นหวังนี้เองทำให้หัวใจของมนุษย์เริ่มทำงานในโหมดสร้างกลไกป้องกันตัว ในยามที่ความจริงมันเลวร้ายเกินกว่าจะรับไหว มนุษย์มักจะสร้างสัญลักษณ์หรือวีรบุรุษขึ้นมาเพื่อยึดเหนี่ยวจิตใจ และนี่คือดินที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการปลูกเม็ดพันธุ์แห่งตำนานอาเธอร์ ความพยายามในการพิสูจน์ตัวตนของอาเธอร์มักจะไปตกม้าตายที่หลักฐานลายลักษณ์อักษรชิ้นสำคัญที่สุดชิ้นหนึ่ง นั่นคือบันทึกของกีดาส พระสงฆ์ในศตวรรษที่ หก ผู้เขียนหนังสือชื่อ ความพินาศและการพิชิตบริเตน กีดาสเขียนบันทึกนี้ขึ้นในช่วงเวลาที่ใกล้เคียงกับยุคของอาเธอร์มากที่สุด เขาเล่าถึงความทุกข์ยากของชาวบริสตัน และที่สำคัญที่สุด เขาเล่าถึงชัยชนะครั้งใหญ่ที่เปลี่ยนกระแสสงคราม นั่นคือยุทธการที่ภูเขาบาโดน ซึ่งเป็นจุดที่ทัพบริสตันหยุดยั้งการลุกรานของพวกแซกซอนได้สำเร็จนานนับสิบปี แต่นี่คือความพีคครับ กิดาสเล่าเรื่องการรบที่ภูเขาบาโดนอย่างละเอียด แต่เขาไม่เคยเอ่ยชื่ออาเธอร์แม้แต่คำเดียว เขากลับยกความดีความชอบให้กับแม่ทัพชื่ออัมโบซิอุส ออเรลิอุส ซึ่งกิดาสบรรยายว่าเป็นชาวโรมันคนสุดท้ายที่เหลืออยู่ คำถามที่ตามมาคือ ถ้าอาเธอร์คือกษัตริย์ที่นำทัพในวันนั้นจริงๆ ทำไมคนที่อยู่ในยุคเดียวกันอย่างกีดาสถึงมองข้ามเขาไป มีความเป็นไปได้สองทางที่น่าสนใจครับ อาเธอร์ไม่มีตัวตนจริง เขาอาจเป็นเพียงร่างจำลองของอัมโบรซิอุส ที่ถูกกวีรุ่นหลังแต่งเติมชื่อให้ฟังดูเป็นพื้นเมืองมากขึ้น อาเธอร์เป็นนายทหารเรียนาม เขาอาจเป็นเพียงนายกองหรือขุนศึกชั้นผู้น้อยที่รบเก่งมากจนกลายเป็นเรื่องเล่าแบบปากต่อปากในหมู่ชาวบ้าน ขณะที่นักประวัติศาสตร์สายเลือดแท้แบบกีดาสเลือกจะบันทึกเฉพาะชื่อของชนชั้นสูงที่มีเชื้อสายโรมัน ในช่วงเวลาที่มืดมิดที่สุด ชาวบริสตันไม่ต้องการเพียงแค่แม่ทัพที่รบชนะ แต่พวกเขาต้องการกษัตริย์ในอุดมคติ ที่จะมากอบกู้ศักดิ์ศรีของพวกเขาคืนมา เมื่อความจริงมีเพียงแม่ทัพโรมันที่แก่ชรา พวกเขาจึงอาจสร้างอาเธอร์ขึ้นมาเป็นภาพลักษณ์ใหม่ที่ดูแข็งแกร่งและเข้าถึงง่ายกว่าเดิม นี่อาจจะเป็นฝ่ายประชาสัมพันธ์ยุคโบราณที่ทำงานได้ทรงพลังที่สุด เพราะพวกเขาไม่ได้แค่เล่าเรื่องการรบ แต่พวกเขากำลังสร้างความเชื่อที่จะอยู่ยงคงกระพันไปอีกพันปี โดยที่ความจริงอาจเป็นเพียงแค่เศษเสี้ยวของประวัติศาสตร์ที่ถูกบิดเบือนไปเพื่อความอยู่รอดของจิตวิญญาณคนในชาติ เมื่อเราขยับภาพจากกษัตริย์ในนิยายมาสู่ความจริงในหน้าประวัติศาสตร์ เราจะพบว่าไม่มีชื่ออาเธอร์ปรากฏในทำเนียบกษัตริย์ยุคเก่านั้นเลย แต่นักประวัติศาสตร์กลับพบร่องรอยของบุคคลที่น่าสงสัยว่าอาจเป็นต้นแบบของอาเธอร์อยู่สามกลุ่มใหญ่ๆ ซึ่งแต่ละคนก็มีหลักฐานที่ทำให้เราต้องร้อง เฮ้ย เพราะมันช่างบังเอิญจนน่าขนลุกครับ คนที่หนึ่ง LuciusArtoriusCastus นายทหารโรมันผู้ถูกลืม ทฤษฎีนี้โด่งดังมาจากภาพยนตร์ KingArthur ในปี สองพันสี่ โดยเน้นไปที่ชายที่มีชื่อจริงว่า LuciusArtoriusCastus เขาคือนายทหารระดับสูงของโรมันที่ประจำการอยู่ในอังกฤษช่วงศตวรรษที่สอง ซึ่งเร็วกว่ายุคของอาเธอร์ที่เราคุ้นเคยถึง สามร้อย ปี ทำไมถึงน่าสงสัย เพราะว่าชื่อที่ใช้นามสกุลอัลทอริอุสของเขาสอดคล้องกับชื่ออาเธอร์อย่างมากในเชิงนิรุกติศาสตร์ กองทัพซาเมเทียน ลูซิอุสคุมกองทัพม้าจากทุ่งหญ้าสเตปป์ ปัจจุบันคือแถวยูเครนรัสเซีย นักรบกลุ่มนี้มีวัฒนธรรมที่ก๊อปวางลงในตำนานอาเธอร์ได้เป๊ะๆ เช่น พวกเขาสวมเกราะเกล็ดปลาที่ดูคล้ายเกราะอัศวิน มีธงประจำหน่วยเป็นรูปมังกร ที่ทำจากผ้าพลิ้วไหวตามลม และที่พีคที่สุดคือพวกเขามีพิธีกรรมทางศาสนาที่ต้องปักดาบลงบนแท่นหินหรือดิน เพื่อบูชาเทพเจ้าแห่งสงคราม หากทฤษฎีนี้จริง อาเธอร์คือนายทหารโรมันที่สร้างชื่อเสียงจนกลายเป็นตำนานเล่าขานสืบต่อกันมาหลายร้อยปี จนคนรุ่นหลังจำสลับยุคสมัยกันนั่นเองครับ คนที่สอง ลีโอทามัส กษัตริย์ผู้ถูกทรยศและหายสาบสูญ หากคุณมองหาคนที่มีไทม์ไลน์ตรงกับยุคอาเธอร์ที่สุดคือศตวรรษที่ห้า ชื่อของลีโอทามัสคือตัวเต็งอันดับหนึ่งครับ ชื่อของเขาไม่ใช่ชื่อคนเสียทีเดียว แต่เป็นฉายาที่แปลว่า กษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ที่สุด ทำไมถึงน่าสงสัย เพราะว่าภารกิจข้ามทะเล บันทึกระบุว่า ลีโอทามัสนำทัพชาวบริสตันข้ามทะเลไปยังกอ ซึ่งคือฝรั่งเศสในปัจจุบัน เพื่อช่วยให้โรมันรบกับพวกวิซิกอส ซึ่งตรงกับเนื้อหาในตำนานที่ว่าอาเธอร์เคยยกทัพไปรบถึงยุโรปภาคพื้นทวีป ความทรยศเขาถูกเพื่อนสนิทหรือคนสนิททรยศหักหลังในระหว่างศึกครั้งนั้น ทำให้กองทัพของเขาพ่ายแพ้และต้องถอยร่นหนีไป บันทึกสุดท้ายบอกว่าลีโอทามัสที่บาดเจ็บสาบสูญไปดินแดนที่ชื่อว่าอวารอน ซึ่งเป็นเมืองในแคว้นเบอร์กันดีประเทศฝรั่งเศส ชื่อนี้มันช่างตรงกับเกาะอวารอนที่อาเธอร์ไปพักรักษาตัวหลังรบกับมอร์เดตจนเราอดคิดไม่ได้ว่านี่มันเรื่องเดียวกันชัดๆ ทฤษฎีนี้มองว่าอาเธอร์คือบุคคลที่มีตัวตนจริง เป็นกษัตริย์นักรบที่พยายามกอบกู้ซากปรักหักพังของอาณาจักร แต่สุดท้ายกลับถูกการเมืองเล่นงานจนต้องหายสาบสูญไปในต่างแดน คนต่อมา หัวหน้ากบฏนิรนาม ทฤษฎีมัดรวมวีรบุรุษ ทฤษฎีสุดท้ายนี้อาจจะดูใจร้ายกับแฟนคลับอาเธอร์นิดหน่อย แต่นักประวัติศาสตร์สายสมจริงมักจะเทใจให้กับทฤษฎีนี้ครับ นั่นคืออาเธอร์ไม่ได้มีตัวตนเพียงคนเดียว ลองนึกภาพของคนไทยที่เอาวีรบุรุษของนายจันหนวดเขียว ชาวบ้านบางระจัน และพระนเรศวรมามัดรวมกันแล้วเรียกว่าสุดยอดนักรบแห่งสยาม คนเดียวดูครับ ทฤษฎีนี้เชื่อว่าอาเธอร์คือตัวละครที่ถูกสร้างขึ้นจากการเอาชัยชนะของขุนศึกหลายๆคนในช่วงยุคมืดมาขยำรวมกัน ทำไมถึงน่าสงสัย ก็เพราะว่าในยุคที่ชาวบริตันถูกแซกซอนลุกรานจนแทบสิ้นชาติ พวกเขาต้องการฮีโร่ที่รบชนะทุกศึก เช่นศึก สิบสอง ครั้งที่ถูกระบุในบันทึกยุคหลัง แต่ความเป็นจริงมันไม่มีใครชนะได้ทุกศึกหรอกครับ การใส่สีตีไข่ วีรกรรมของอัมโบรซิอุสที่ชนะที่ภูเขาบาโดนอาจถูกเอาไปผสมกับเรื่องราวนักรบท้องถิ่นคนอื่น แล้วติดป้ายชื่อใหม่ว่าอาเธอร์ เพื่อให้ง่ายต่อการเล่าเรื่องและสร้างขวัญกำลังใจ ถ้าเป็นแบบนี้อาเธอร์ก็คือซูเปอร์ฮีโร่ที่ถูกสร้างขึ้นมาจากการตลาดแบบปากต่อปาก เพื่อให้ชาวบริสตันยังคงมีความหวังว่า วันหนึ่งกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่จะกลับมาช่วยเราอีกครั้ง ไม่ว่าอาเธอร์จะเป็นนายทหารโรมันสุดเท่ กษัตริย์ผู้ถูกทรยศที่น่าสงสาร หรือจะเป็นแค่เรื่องแต่งมัดรวม สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนที่สุด โลกต้องการอาเธอร์เสมอครับ แล้วคุณล่ะครับ หลังจากฟังทฤษฎีเหล่านี้แล้ว คุณคิดว่าอาเธอร์คนไหนมีน้ำหนักมากที่สุด หรือคุณอยากจะเชื่อในตำนานที่สวยงามต่อไปมากกว่า ถ้าเราบอกว่ายุคมืดคือช่วงที่เม็ดพันธุ์ของอาเธอร์ถูกปลูกลงในดิน ศตวรรษที่ สิบสอง ก็คือช่วงเวลาที่นักการตลาด ระดับอัจฉริยะหยิบเม็ดพันธุ์นั้นมาใส่ปุ๋ยเร่งโต จนกลายเป็นต้นไม้ที่สูงเสียดฟ้า และบดบังความจริงทางประวัติศาสตร์ไปจนมิดครับ ในปีคศหนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบหก มีนักเขียนและนักบวชชาวเวลส์คนหนึ่งชื่อว่าเจฟฟรีย์แห่งมอนเมาท์ เขาได้ตีพิมพ์หนังสือที่ชื่อว่า ประวัติกษัตริย์แห่งบริเตน ซึ่งหนังสือเล่มนี้แหละครับ คือจุดเปลี่ยนที่ทำให้ขุนศึกนิรนามกลายเป็นมหาราช เจฟฟรีย์ไม่ได้เขียนแค่พงศาวดารธรรมดา แต่เขาคือยอดนักเล่าเรื่อง เขาอ้างว่าเขาได้แปลหนังสือโบราณเล่มหนึ่งที่ไม่มีใครเคยเห็น และนักประวัติศาสตร์สมัยใหม่เชื่อว่ามันไม่มีอยู่จริง เขาหยิบเอาเศษเสี้ยวของชื่ออาเธอร์จากบทกวีเก่าๆมาใส่จินตนาการแบบจัดเต็ม เขาเพิ่มตัวละครพ่อมดเมอร์ลินเข้ามา ซึ่งเป็นการจับเอาคนบ้าในป่ากับศาสดาพยากรณ์มามัดรวมกัน อาวุธระดับตำนาน เขาเริ่มใส่ชื่อดาบคาลิเบอร์ ต่อมากลายเป็น Excalibur และหอกศักดิ์สิทธิ์ ความเป็นสากล เขาแต่งเรื่องว่าอาเธอร์ยกทัพไปรบชนะครึ่งค่อนยุโรป และตั้งโต๊ะกลมเพื่อรวบรวมเหล่าอัศวินที่เก่งที่สุด หนังสือของเจฟฟรีย์กลายเป็น bestseller แห่งยุคกลาง มันถูกก๊อปปี้และแพร่กระจายไปทั่วยุโรปเหมือนไวรัล ผลที่ตามมาคือผู้คนเริ่มเชื่อว่านี่คือประวัติศาสตร์จริงๆ ไม่ใช่เรื่องแต่ง คำถามที่น่าสนใจคือ ทำไมกษัตริย์และชนชั้นสูงในยุคนั้นถึงปล่อยให้เรื่องที่ดูจะโม้ขนาดนี้แพร่หลาย คำตอบง่ายมากเลยครับ เพราะมันคือโฆษณาชวนเชื่อชั้นยอด ในยุคนั้นอังกฤษถูกปกครองโดยชาวนอร์มัน ซึ่งเป็นผู้ชนะจากการรบในปี หนึ่งพันหกสิบหก พวกเขาถูกมองว่าเป็นผู้รุกรานที่มีรากเหง้ามาจากฝรั่งเศส ดังนั้นพวกเขาจึงต้องการอะไรบางอย่างมาพิสูจน์ว่าพวกเขามีสิทธิ์อันชอบธรรมในการครอบครองเกาะแห่งนี้ การสนับสนุนตำนานอาเธอร์ช่วยพวกเขาได้สองเด้ง หนึ่ง การตัดสายสัมพันธ์กับพวกแซกซอน อาเธอร์คือศัตรูตัวฉกาจของพวกแซกซอน การที่กษัตริย์นอร์มันยกย่องอาเธอร์ เท่ากับเป็นการบอกว่าเราไม่ใช่พวกเดียวกับแซกซอนที่เราเพิ่งชนะมานะ แต่เราคือผู้สืบทอดจิตวิญญาณจากอาเธอร์ผู้ยิ่งใหญ่ต่างหาก สอง การสร้างบารมี กษัตริย์อย่างพระเจ้าเฮนรี่ที่สอง และริชาร์ดใจสิงห์ มักจะเคลมว่าตนเองมีความเกี่ยวข้องกับอาเธอร์เพื่อให้ดูขลังและน่าเกรงขามในสายตาราษฎร และกษัตริย์ประเทศอื่น มันคือการสร้างซอฟต์พาวเวอร์ผ่านตำนานที่ทุกคนหลงรัก เหตุการณ์ที่พิสูจน์ว่าอาเธอร์ถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการตลาดและการค้าได้ชัดเจนที่สุด เกิดขึ้นในปีคศหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ณ อารามแกลสตันเบอรี ในช่วงนั้นอารามเพิ่งประสบไฟไหม้ครั้งใหญ่และขาดแคลนเงินทุนอย่างหนัก พวกนักบวชที่นี่จึงประกาศข่าวช็อกโลกว่า เราขุดพบหลุมศพของกษัตริย์อาเธอร์และราชินีวิกนิเวียแล้ว พวกเขาอ้างว่าขุดลึกลงไป สิบหก ฟุต และพบโลงศพไม้โอ๊คขนาดใหญ่พร้อมกับไม้กางเขนตะกั่วที่มีข้อความสักว่า ที่นี่คือที่พำนักของกษัตริย์อาเธอร์ผู้โด่งดังณเกาะอวาลอน นักประวัติศาสตร์ในปัจจุบันค่อนข้างมั่นใจว่านี่คือการจัดฉากครั้งมโหฬาร ตัวอักษรบนไม้กางเขนตะกั่วมีรูปแบบที่ทันสมัยเกินกว่าจะเป็นของยุคศตวรรษที่ห้า เป้าหมายหลักคือเพื่อดึงดูดนักแสวงบุญให้เดินทางมาที่อารามและบริจาคเงินจำนวนมาก และแน่นอนกษัตริย์ในยุคนั้นก็พอใจเพราะการมีศพยืนยันว่าอาเธอร์ตายจริงๆแล้ว ช่วยสยบข่าวลือของพวกกบฏที่ว่าอาเธอร์ยังไม่ตายและจะกลับมาทวงบัลลังก์คืน สิ่งที่เจฟฟรีย์แห่งมอนเมาท์และเหล่านักบวชทำคือการเปลี่ยนความทรงจำที่พร่ามัวให้กลายเป็นแบรนด์ระดับโลก พวกเขาไม่ได้แค่บันทึกประวัติศาสตร์ แต่พวกเขากำลังสร้างประวัติศาสตร์ขึ้นมาใหม่เพื่อให้ตอบโจทย์ความต้องการของผู้คนในยุคนั้น อาเธอร์ที่เราเห็นบนโต๊ะกลมจึงไม่ใช่แม่ทัพที่สู้รบในโคลนตม แต่คือผลผลิตของการประดิษฐ์ประดอยที่ลงตัวระหว่างวรรณกรรม การเมืองและธุรกิจ ซึ่งมันทรงพลังมากเสียจนผ่านไปเกือบพันปี เราก็ยังคงแยกไม่ออกว่าตรงไหนคือเรื่องจริง ตรงไหนคือโฆษณาชวนเชื่อครับ เมื่อเราเดินทางมาถึงจุดนี้เราจะพบว่าร่องรอยของกษัตริย์อาเธอร์ในหน้าประวัติศาสตร์นั้น ช่างบางเบาราวกับเป็นสายหมอกครับ เขาอาจจะเป็นเพียงเงาของนายทหารโรมันผู้เคร่งครัด เป็นขุนศึกท้องถิ่นที่สู้สุดหัวใจเพื่อปกป้องบ้านเกิด หรืออาจเป็นเพียงชายผู้โชคร้ายที่ถูกเพื่อนสนิททรยศจนหายสาบสูญไปในต่างแดน ความจริงที่เราค้นพบนั้น ไม่ได้มีดาบวิเศษ ไม่มีการดึงดาบออกจากหิน และไม่มีปราสาทแคเมล็อตที่ตั้งตระหง่านอย่างสวยงาม แต่สิ่งที่น่าทึ่งกว่านั้นคือกระบวนการรีแบรนด์ที่เกิดขึ้นตลอด หนึ่งพันห้าร้อย ปีที่ผ่านมาครับ อาเธอร์ถูกหยิบมาปัดฝุ่นใส่เกราะใหม่แต่งเติมเรื่องราวซ้ำแล้วซ้ำเล่า ตามความต้องการของคนในแต่ละยุคสมัย กษัตริย์ยุคกลางต้องการความชอบธรรม อาเธอร์ก็กลายเป็นกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ ยุคที่บ้านเมืองวุ่นวายต้องการระเบียบ อาเธอร์ก็สร้างโต๊ะกลมและอัศวินผู้ทรงเกียรติขึ้นมา บทสรุปที่สำคัญที่สุดของเรื่องนี้อาจไม่ใช่แค่การหาคำตอบว่าเขาคือใคร หรือเขามีตัวตนจริงที่ไหน แต่คือการยอมรับว่าอาเธอร์ได้กลายเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่ามนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งไปแล้ว เขาไม่ได้เป็นแค่คนที่มีลมหายใจ แต่เขาคือสัญลักษณ์ครับ สัญลักษณ์ของความหวังในยามที่มืดมิดที่สุด สัญลักษณ์ของความยุติธรรมที่ทุกคนเท่าเทียมกันรอบโต๊ะกลม และสัญลักษณ์ของอุดมคติที่มนุษย์โหยหา ไม่ว่าหลักฐานทางโบราณคดีจะบอกว่าอาเธอร์เป็นเพียงหัวหน้าเผ่าธรรมดาในยุคมืดที่รบแพ้บ้างชนะบ้าง แต่นั่นก็ไม่อาจทำลายภาพลักษณ์ของกษัตริย์ผู้ทรงคุณธรรมในใจของผู้คนได้เลย สุดท้ายนี้ผมอยากฝากข้อคิดไว้ว่า ในโลกของประวัติศาสตร์และตำนาน บางครั้งความจริงที่จืดชืดก็สู้คำโกหกที่สวยงามไม่ได้ เราอาจจะผิดหวังเล็กน้อยที่รู้ว่าพ่อมดเมอร์ลินอาจจะเป็นแค่เรื่องแต่ง หรือดาบ Excalibur ไม่มีพลังวิเศษ แต่อย่าลืมว่าคำโกหกเรื่องนี้แหละครับ ที่หล่อเลี้ยงจินตนาการเป็นแรงบันดาลใจให้กวี นักเขียน และผู้สร้างหนังมานับไม่ถ้วน และเป็นสิ่งที่สอนให้เราเชื่อว่าความดีจะชนะความชั่วเสมอ กษัตริย์อาเธอร์อาจเป็นเพียงโฆษณาชวนเชื่อที่ประสบความสำเร็จที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติ แต่อย่างน้อยมันก็เป็นโฆษณาที่ทำให้โลกของเราดูมีความหวังและน่าอยู่ขึ้น แม้ว่ามันจะเป็นเพียงเรื่องราวที่เราเลือกจะเชื่อมาตลอด หนึ่งพันห้าร้อย ปีก็ตาม